สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ confirm นะฮะเขาจะต้องอ่าอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาก่อนถึงจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบนะฮะเมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะจะเนื่องด้วยน่าจะเป็นเรื่องของ demand effective นั่นเองนะครับส่วน ในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะเราจะต้องรอว่านะครับเขาขึ้นไปสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วเกิดการพักตัวหรือถึงจะมีโอกาสที่จะเดินทางต่ออย่างน้อยก็อยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาของเราก่อนนะครับนะลักษณะการเดินทางแบบนี้ก็ยังอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับรอเขาก็รอให้เขาขยับอีกนิดนึงก่อนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์จริงๆแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาจะอยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้แล้วนะครับกำลังจะเริ่มฟอร์มตัวก่อนนะฮะในเป็น pattern ที่ถูกต้องนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่เลยนะครับแรงซื้อแรงขายเหมารวมไปเลยนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเมื่อไม่มีกลไกเบื้องต้นของตลาดที่เป็นการขับเคลื่อนของกราฟลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะยังไปไหนได้ไม่ไกลนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณกำลังจะเกิดรอบสัญญาณใหม่เท่านั้นแต่ยังไม่ confirm นะครับรออีกนิดนึงนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบสอง แท่งก็ยังอยู่สักประมาณ สองพัน กว่าจุดอยู่เลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรืออยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเบรกย่อหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น demand effective ก่อนนะครับแล้วยังสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับยังมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเบรกนี้จะยังไม่จบนะฮะยังไม่จบรอบสัญญาณเบรกนี้นะครับอาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเพื่อตอนอ่าเพื่อจะ สร้าง pattern ที่ถูกต้องต่อไปตอนนี้กำลังฟอร์มตัวรอให้เกิด demand zone นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นโดยการสร้างเนินเล็กๆไว้แล้วนะครับค่อนข้างจะกระดึกกระดึกขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เหมือนจะเริ่มแข็งแรงแล้วแต่จะต้องให้เกิด demand zone ชุดนี้ขึ้นไปก่อนนะครับเขาถึงจะเป็น pattern ที่ถูกต้องแล้วเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงรอนิดนึงนะครับทำไมกราฟยังอยู่บริเวณนี้ก็เพราะว่าตลาดนั้นน่ะมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงจริงนะครับแต่แรงซื้อแรงขายนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยเนื่องด้วยเราจะเห็นชัดนะครับว่ามันเป็นเรื่องของ demand effective ใครที่เปิด position ฝั่ง buy เนาะนะฮะประมาณ ห้าหกพัน จุดก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับมีการเคลียร์ position ออกทำให้แรงซื้อในตลาดนั้นลดลงนั่นเองนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะฮะ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับนะกลุ่มนี้นะครับไม่ได้เกิดจากแรงขายที่แท้จริงนะครับเกิดจากการลดลงของแรงซื้อนะฮะใครเรียนไปแล้วเนาะนี่คือกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับยังไม่จบการพักตัวหรือว่ายังไม่จบเบรกนั่นเองรออีกนิดนึงแล้วรอให้เกิด demand zone นะครับบริเวณเส้นสีแดงมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้แบบเต็มรูปแบบเลยเนาะนะฮะเดินทางมาแล้ว สี่สิบสาม แท่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับก็มีการพักตัวเมื่อวานเนาะก็มีการเบรกจบรอบสัญญาณอาจจะเป็น เอส แอล ไปนะครับนะฮะอาจจะเป็น เอส แอล cross ของใครบางคนนะฮะเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่เรนนี้ก่อนนะครับหากมีการเบรกอาจจะเป็นการจบรอบสัญญาณหากมีการเบรกแรงอาจจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นกำลังสร้าง pattern ที่ถูกต้องนะครับแล้วเมื่อวานเราก็สันนิษฐานว่าบริเวณนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทำ higher high ตอนนี้ก็ขยับมานิดนึงก็ยังไม่เยอะนะครับยังไม่ได้เคลียร์อะไรมากมายนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับก็ ยังคงอยู่ในโซนสูญญากาศนั่นก็หมายความว่าวันนี้นะครับในช่วงเช้าก่อน Action Market นี้นะครับตลาดอาจจะมีการอ่า ไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิดการ sideway ชุดหนึ่งก่อนนะครับก็อยู่ในกรอบ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับสักประมาณพันกว่าจุดนะครับสำหรับ Money Management ใน Time Frame นี้นะฮะใครเทรดใน Time Frame นี้ก็อยู่ราวๆสักประมาณ หกพัน กว่าจุดเพราะกราฟเคลื่อนที่แรงนะครับนะฮะแบบนี้เนาะนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็หมายความว่านะครับเขาอยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาขึ้นอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวในการเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแต่เช้านี้แรงขายเนาะอยู่ในโซนกลุ่มๆที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นบ้างลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เกิดขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะมีการย่อตัวเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆไว้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับใน week นี้นะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินโดยทั่วไปโดยรวมแล้วนะครับยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการไม่เสถียรเนาะปัจจัยอันหนึ่งกระทบเป็นผลดีกระทบเป็นผลเสียทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการเหวี่ยงอยู่ในกรอบนะครับด้วย action market ที่เกิดขึ้นแล้วประกอบกับทางเทคนิคนะครับที่เกิดการพักตัวดังนั้นนะครับมีโอกาสนะฮะในวันนี้มีโอกาสที่จะอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway เท่านั้นนะครับกราฟยังไม่เดินทางสักเท่าไหร่แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับกราฟเกิดการสวนทางกันค่อนข้างจะแรงด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเรามีสัมมนานะฮะวันในวันเสาร์นะฮะวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับใครอยู่ใกล้เคียงก็จองได้แล้วนะครับตอนนี้มีคนลงทะเบียนมาเกือบๆร้อยร้อยกว่าคนแล้วนะครับน่าจะเกินเกือบเกือบสองร้อยแล้วนะครับท่านที่อยู่ใกล้เคียงหรือท่านที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ